Cause you make my earthquake. Oh, you make my earthquake.
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิง อาจมีภาพและเสียงที่มีเนื้อหาหยาบคาย เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ ย้ำ การพนันมีความเสี่ยง ไม่แนะนำให้เล่นตามนะจ๊ะ
โอเคกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับผมเช่นเดิมนะครับ กับช่อง My Army ครับผม อ่าวันนี้เรามากันในรอบเช้าสำหรับช่วง Lucky Time นะครับ จะมีเกมอะไรแจ้งกันเข้ามาบ้าง เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับผม มาครับสำหรับในช่วง Lucky Time ในรอบเช้านะครับผู้พันก๊อฟนะเป็นคนแจ้งครับสำหรับค่ายโจ๊กเกอร์ครับผมก็จะมีด้วยกันทั้งหมดสี่เกมนะครับ ส่วนค่าย พี จี ก็มีด้วยกันทั้งหมดสี่เกมเช่นเดียวกันครับ อ่าวันนี้มีเกมลูกรักของผมอีกแล้วนะเช้านี้ อ๋อโอเควันนี้เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปจัดกันในเกมลูกรักดีกว่าครับเมื่อวานเราเล่นเกมสาวถ้ำแบบซื้อไปแล้วใช่ไหม อ่าเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมพาไปลองปั่นนอกกันดูบ้างดีกว่าครับสำหรับเกมสาวถ้ำนะ อ่าว่าจะทำกำไรได้ไหมนะเมื่อวานโอ้โหซื้อยังไงก็ไม่เข้านะครับเพื่อนๆเออโอเคก่อนจะไปรับชมคลิปก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ย้ำกันอีกครั้งครับงดเล่นตามแต่อย่างใดเด้อโอเคเมื่อพร้อมกันแล้วก็ไปเจอกันในเกมสาวถ้ำเลยครับผม โอเคมาครับเรามาอยู่กันในหน้าเกมสาวถ้ำนะครับวันนี้เอาทุนมาทั้งหมด หนึ่งพัน บาทนะ อ่ามา เราวันนี้เรามา จัด ปั่นนอกกันนะครับสำหรับเกมสาวถ้ำนะ นี่ก็อยู่ในช่วงของ Lucky Time ในรอบเช้าครับผม เมื่อวานผมมาเล่นให้ดูนะสำหรับคนที่ยังสงสัยนะเมื่อวานผมมาเล่นในเกมสาวถ้ำนะครับเล่นแบบซื้อไปแล้วนะ วันนี้จะมาลองแบบปั่นนอกดูบ้างครับเพราะว่าเมื่อวานซื้อนี่ หลังอัปเดตมาเหมือนจะไม่ค่อย work เท่าไหร่ครับ วันนี้เลย จะมาลองปั่นนอกดูอย่างเดียวเลยนะจะไม่มีการซื้อใดๆนะครับ มาดูว่าจะสามารถทำกำไรได้ไหมนะ มาเดี๋ยวผมจะขยับเอ้ยเดี๋ยวผมจะเล่นเริ่มจากแปดนะครับแล้วก็ไปสิบสอง ยี่สิบ สี่สิบนะไม่รู้ทุนเราจะพอไหมนะ มา ดูกันยาวๆครับผม เออ ได้ตาเขียวมาครับเมื่อกี้เต็มแผงไป ลดไปหนึ่งร้อยบาทอย่างรวดเร็วนะเออ ลูกเจมาครับ อืมได้ลูกเคมา โอ้โหลูกเคลูกสิบครับผม แต่กด auto ก็จะเบื่อๆนะเพื่อนนะเออเราเหมือนเราไม่ได้เล่นเองเท่าไหร่ครับ แต่ก็มาลองให้ดูกันนะว่ามัน จะยังไงนะครับ เมื่อวานเนี่ยโอ้โหซื้อ ขาดทุนเกือบทุกไม้นะได้มาแบบ ของฟรีทั้งนั้นนะครับเข้า free spin นอกเอานะที่ได้ได้กำไรอยู่ครับผม ก็เลยเห็นว่าเมื่อวานซื้อไอ้เข้าฟรีด้านนอกมันได้เยอะใช่ไหมก็เลยมาลองวันนี้ก็คือจะลองหาแต่ free spin นอกเลยนะ สำหรับเกมสาวถ้ำครับเออถ้า เพื่อนๆเคยดูคลิปผมเก่าๆย้อนกลับไปเนี่ยโอ้โหเมื่อก่อนในเกมนี้นี่เกม เข้า free spin บ่อยมากนะครับ จนผมให้เป็นเกมลูกรักของผมเลยอะสำหรับเกมนี้นะ เออ แต่ไม่รู้อยู่ไปอยู่มาไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะ กลายเป็นไม่ค่อยจ่ายซะงั้นนะครับ ก็เลยห่างๆกันไปสักพักหนึ่งนะสำหรับเกมนี้ครับ มาเรามาดูว่า จะกลับมาเป็นเกมลูกรักของผมได้อีกไหมนะสำหรับเกมสาวถ้ำครับผม มาจัดกันที่เบ็ดสิบสองบาท วันนี้เอาสามสิบพอนะห้าสิบเหมือนจะจะนานไปครับผม กลัวทุนเราจะไม่พอด้วยนะ เออมา หืม โอ้แต่หลังอัปเดตมานี่เกม ค่อนข้างแข็งเลยครับสำหรับ พี จี นะ ไม่ว่าเกมอะไรก็ตามนะเพื่อน ช่วงนี้ก็เล่นกันอย่างระมัดระวังด้วยนะครับ อืมโอเคครับผม เหลืออีกสิบครั้งครับ โอ้โหลูกสิบมาครับผม ทุนเราลดอย่างรวดเร็วนะเหลือหกร้อยโอ้โห ยังไม่มีท่าทีจะเข้า free spin ให้เราเลยนะ เออได้หน้าเขียวมายังไงลูกเคต่อเนื่องไปครับผม ลูกอะไรโอ้โหได้หน้าแดงมาอีกหนึ่งร้อยสี่สิบสี่บาทครับเออ ได้ทุนคืนมานิดหน่อยครับ โอ้โหหมดว่ะ มา ต่อกันครับโอ้โหยังมาอยู่ลูกเขียวยังไง วายเชื่อมเคครับขอลูกเขียวช่องหนึ่ง ไม่มาว่ะ มาครับต่อกันยาวๆครับที่เบ็ดยี่สิบ สามสิบหมุน เออ โอ้ยแข็งโป๊กเลยว่ะ เออมา เปลี่ยนเป็น Y ไม่เชื่อมอีกโอ้โธ่ เออ เหลือห้าร้อยแล้วเพื่อน มาได้ยังครับผม scatter ต้องมาแล้วพี่ อือหือเออเออเหลือสี่ร้อยแล้วเพื่อน สามครั้งเอ้ยสามตัวนะเมื่อกี้ เออ ดูท่าจะไม่ได้อีกแล้วว่ะ มาครับ bet สี่สิบจัดไปเออมา ลุ้นกันมาไหม ต้องมาแล้วมั้ง เออมันต้องอย่างนั้นโอ้โหแม่งมา bet สี่สิบพอดีครับผม อะไรจะโชคดีขนาดนี้ เป็นยังไงมา ลุ้นกันครับ ที่ bet สี่สิบบาท โอ้โหเปิดแรกก็ไม่ดีแล้วว่ะโอเคได้ลูกเคมาครับผม ยังไงวายเชื่อมได้เขียวไปดอกนี้อีกสองร้อยแปดสิบแปดบาทครับ อยู่ที่คูณหกกับเหลืออีกแปดหมุนนะ โอ้โหได้ลูกคิวครับผม ยังไงลูกสิบไม่มา อยู่ที่คูณแปดครับลูกเคไป คูณสิบไปแล้วยังไงต่อเหลืออีกห้าหมุนครับลูกเคเออ สิบ ได้มาอีกสามร้อยยี่สิบบาทครับผม มาลูกเจครับผมสวยงาม โอ้โหเสียดายหน้าม่วงว่ะ เอออีกสองหมุนครับ โอ้โห scatter มาให้ลุ้นต่อ มาไหมเพื่อนโอ้โหสวยงามครับผม มาอีกไหม เออโอเค บวกมาอีกสิบครับโอ้โหโชคดีว่ะ มา มาลุ้นกันยาวๆครับอย่างนี้ โอ้โหหน้าเขียวดอกนี้โอ้โหสามพันครับผม สามพันหนึ่งร้อยสามสิบหกบาทเออ เหลืออีกสิบหมุน โอ้โหของฟรีผมว่าแล้วอ่ะเออโอ้โหมาอีกหนึ่งพันเก้าหน้าเขียว เนี่ยครับซื้อมันไม่จ่ายนะ พอได้เข้าฟรีเนี่ยโอ้โหดูมันจ่ายดิ สุดเลยครับอ้าวมาให้ลุ้นต่อยังไง ยังไงนั่นไงกูว่าแล้ว มาอีกสักตัวไหมเพื่อนโอ้โหเกินไปแล้วอย่างนี้เกินไปแล้วครับอย่างนี้มันเกินไปแล้วครับ โอ้โหได้ฟรีฟรีในฟรีสองรอบอีกแล้วนะครับเออมา อย่างนี้ยังไงโอ้โหบวกอีกสิบสองว่ะ โอ้โหอย่างนี้ขอมีลุ้นหมื่นว่ะอย่างนี้มีลุ้นหมื่นว่ะ มาอีกสิบแปดครับ โอ้โหคูณยี่สิบอีกสิบแปดหมุนบ้าไปแล้วนะ ให้ตายเถอะโรบินยังไง เออได้คิวมาครับ เจเชื่อมไปดอกนี้อีกห้าร้อยยี่สิบแปดบาท โอ้โห เหลืออีกสิบห้าหมุนครับผม โอ้โหเหนื่อยเลยนะ ภาคเหนื่อยเลยนะอย่างงี้มา มา อีกสิบเอ็ดครับผม โอ้โหได้ลูกเคไปอีกสามร้อยแปดสิบสี่บาทโอ้โหจังหวะนี้อะไรมาก็เยอะแล้วนะโอ้โหมันคูณยี่สิบหกไปแล้วนะเพื่อนๆนะ โอ้โหหน้าม่วงมาอีกครับแปดร้อยสามสิบสองบาท เออ มีลุ้นว่ะหนึ่งหมื่นมีลุ้นหนึ่งหมื่นว่ะ มีลุ้นหนึ่งหมื่นว่ะ อีกเก้าหมุนครับ ยังไงโอ้โหอีกเจ็ด เริ่มนิ่งครับไม่เอาอย่างนี้เริ่มนิ่งครับไม่เอาอย่างนี้ครับ ลูกรักอย่าทำอย่างนี้ลูกรัก ขอหมื่นเถอะโอ้โหขนาดนี้มาขนาดนี้แล้วเพื่อน สามหมุนลูกเจไปเปลี่ยนเป็น เปลี่ยนเป็นทองจบนะเหลืออีกสองหมุนครับ ลูกเคมาเออได้มาเก้าร้อยหกสิบบาทครับโอ้โหดูดิ ขนาดตัวถูกนะเพื่อน ไปไปเก้าร้อยหกสิบบาทครับผมอยู่ที่คูณสามสิบสองนะ มา โอ้โหหมุนสุดท้ายครับขอหมื่นถึงไหมลูกเคเอ้ยได้เขียวดอกนี้อีก สามพันแปดร้อยสี่สิบ บาทครับผม โอ้ my god โอ้โห เกมลูกรักกลับมาแล้วครับผม จบที่เท่าไหร่ หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยเก้าสิบหก บาทครับ โอ้โหช็อกแป๊บเอ้ยพอพอก่อน เกือบช็อกนะ เออ comeback ว่ะสำหรับเกมลูกรักนะ เป็นยังไงกันบ้างครับ เออ โอเคเอาเป็นว่าเช้านี้ผมเล่นให้ดูประมาณนี้แล้วกันนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็สำหรับเกมหน้านะครับจะเป็นเกมอะไรก็อย่าลืมฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับเช้านี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อบ๊ายบายยูฮู